เรื่องงานวันนี้เป็นไงคะได้มาแบบ
รู้ มาวิ่งป่ะเนาะแต่ว่าหลายคนด้านนี้น่าจะไม่ได้วิ่งนะครับเพราะดูแล้วทรงแล้ว
ได้มาเจอพ่อพ่อแม่แม่ศิลปินแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
วิ่งค่ะวิ่ง
นะ
ครับผมก็คือ
เขายกมือแล้วเขาวิ่งค่ะ
วิ่งวิ่ง
วิ่ง
พี่
วิ่ง
ด้าน
นกจิตใจ
ฟัน ค่ะ
วิ่ง
ติดต่อมา
วิ่งค่ะ
นี้ก็
ครับ
วิ่ง
วิ่งแน่มากันนะ
ว่าแบบสน
ค่ะ
ครับวันที่ 7 ธันวา
ใจมาร่วมประชาสัมพันธ์งานวิ่งไหม
ค่ะ
ครับผมเรามากันครับอย่างน้อยมาชวนตัวกัน
เห็นว่าเราเป็นหนึ่งในโซนเหมือนนักกีฬาอะไรเงี้ย
วิ่ง
แต่ผมก็บอกพี่นกบอกว่าผมไม่ใช่
ออกวิ่ง
runner นะผมเป็น builder มันไม่เหมือนกัน
10.5 วิ่งสัก
แต่ว่าพี่นกก็บอกว่าไม่เป็นไรเหมือนแบบมาช่วยกันกระจาย
500 เมตรแล้วก็กลับก็ได้
เดินเดินก็ได้นะคะ
ข่าวอะไรเงี้ยเผื่อ
เดิน
เดินเดิน
คนที่
ก็ได้ครับ
ไปก็ได้ค่ะ
เขาอยากจะวิ่งหรือสนใจสุขภาพจะได้มาร่วม
ออกกำลังกายครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณด้วยเช่นเดียวกันครับผมนะครับทั้งสามท่านครับ
กิจกรรมกันอะไรเงี้ย ก็ยินดีครับวันนี้ก็มาเป็น
ประธานกรรมการนะ
บวงสรวงครับ
วันที่ 7เนาะเจอกัน
ครับแล้วก็
ใช่ครับได้เลยผมคิดว่าผมน่าจะลงแบบระยะสั้นแล้วก็อันที่มัน
เลขาธิการรวมถึงกรรมการด้วยนะครับผม
ได้ค่ะเรียกได้ว่าก็ได้มองเห็นภาพนะคะพี่เอิร์ธกับมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงนะคะ
เป็นเหมือน สะสมอะครับ สะสมจำนวนกิโลเมตรเอาอะไรเงี้ยใช่
ค่ะก็เข้าไปดูรายละเอียดได้
ใช่
ได้ทำความรู้จักหรือว่าเกริ่นเริ่มต้นเกี่ยวกับมูลนิธิ
เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่
เพจไทยรันไทยรัน
ไปแล้วเรียบร้อยรวมถึงที่มาที่ไปนะครับจริงๆก็คืออยากจะฝากบอกว่ามูลนิธิก็จะมีกิจกรรมดีๆต่อเนื่องก็จะฝากรุ่น
ไทยรัน ไปดูรายละเอียดที่ไทยรันนะครับผมไปสมัครได้ด้วยสมัครได้เลยวันนี้เลยนะครับ
ไม่เจอนัททิวนานแต่ว่า
น้องๆนี่แหละทั้งนักแสดงนักร้องทุกคนก็เรียกว่าเป็นศิลปิน
ขอดูหลายคนอยากมาวิ่งอยาก
ค่ะ
หมดเลย
มาดู
แล้วมาถึงงานซุปตารัน
ร่างทอง
โอ้โห
2025 นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันแล้วค่ะซึ่ง
ตอนนั้นคือ
ตอน
ก็จะมีบุคคลที่มาให้รายละเอียดเราด้วย
นี้ เยอะครับ
ครับผมนะครับและ 3ท่านครับที่จะมาร่วมพูดคุยและต้องบอกว่าเลยครับว่าซุปตารันนอกจากจะเกิดขึ้น
ก็เยอะครับก็เปิดสอนแบบทีละประมาณ 3 เดือน แล้วก็ทุกคอร์ส 3เดือนจะมีนักเรียนประมาณ20 คน
ที่ไหนจะอย่างไรตะกี้เกริ่นไปแล้วรายละเอียดของการ
ใช่
แล้วร่างนั้นก็คือแบบนั้นเลย
วิ่งมีประเภทไหนสมัครยังไงนะครับทั้ง 3
ก็
ตอนนี้แบบนั้นเลย
ท่านนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกครับคุณใหม่ณภาลอย
ตอนนี้กำลังคัด diet อยู่เพราะเดี๋ยวจะไปประกวด ที่เกาหลีครับ เคยประกวดเมื่อปี24 แล้วก็อันเนี้ยไปอีกรอบหนึ่ง 25
คุณแจงวราพันธ์ปุยประพวงครับ
ทำไมถึงอยากที่จะกลับไปประกวดอีกทั้งที่ตอนนั้นแล้วก็
และคุณเจครับสิริสม
ก็จริงๆต้องบอกว่าแบบ
เกตครับ
พอผ่านมาเป็นเทรนเนอร์ครับ พออีกระยะหนึ่งอะมันก็อยากเป็นนักกีฬา
ไอของเราไม่มีเก้าอี้ อ่ะ
ใช่เขาของ
sport model
เพราะว่าเราวัยรุ่นค่ะวัย
คือมันจะมีหลายรุ่นนะครับ
วัยรุ่นวัย
รุ่นต้อง
เราอยากเป็น sport
รุ่น
ยืนค่ะ
model แล้วก็อยากไปประกวดที่เกาหลีเพราะว่า
วัยรุ่นนะครับขออนุญาตทั้งสามท่านคุณจอได้ขยับทางนี้เดี๋ยวทางนู้นเราก็จะขึ้นโชว์กับภาพประกอบ
เวทีเกาหลีมันเหมือนแบบ คือไม่รู้ดิรู้สึกมันแบบดีกรีมันเทพดีอ่ะก็เลยอยากไปเอา
อะไรนะ
เพราะว่า
ประสบการณ์ตรงนั้น
สวัสดีก่อนไหมคะสวัสดีกันนะคะสวัสดี
ตอนนั้นพี่นัทก็ได้รางวัลนะคะ
สวัสดี
ค่
ได้ที่สาม
อย่างเป็นทางการค
ครับ
ะ
รับ
จะไปคว้าที่หนึ่ง
ใช่จะบอกว่าเวลาเห็นพี่ใหม่วิ่งขึ้นมาต้องถามพี่ใหม่ก่อนเลยเพราะดูฟิตมากเลยค่ะ
ก็อยากได้อ่ะแต่ว่า โหแต่ว่าทุกคนเขาว่าหุ่นโหดแต่ว่าก็อยากได้ก็บิ
ครับ
พี่ใหม่
วอยู่ครับ
ดูรุ่นมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบ
ใช่กำลังจะบอกว่าเขาเชียร์วิ่ง
รุ่นมันจะมีเหมือนแบบ
เลยวิ่งเลยอุ้ยถ้าล้มนี่อายเลยนะ
sport model ก็คือเป็นรุ่นแบบไม่ได้หนามาก
ไม่เขาดูแบบว่าฟอร์มดีมากเพราะฉะนั้นประเภทการ
แล้วก็จะเป็น men physique แล้วก็ bodybuilder bodybuilder คือเพาะกายตัวใหญ่
นี่ ประเภทการวิ่งมีอะไรบ้างคะในการ
อ่ะของเราเนี่ยเป็น
ประเภทนี้ครับ
ซุปตารัน
sport model ครับเป็นรุ่นที่
ครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นที่บางที่สุดในทั้งหมด
มันจะเป็น
lean lean แล้วก็ใช้เอวเล็กเอวเล็กหน่อยแล้วก็แบบมีกล้ามขาอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ละ
ครับ
ใช
องค์นะคะ
่
เนี่ย
กรรมการ
จริงๆเหมือนเกณฑ์เขาก็ดูกล้ามเนื้อใช่ว่าแบบกล้ามเนื้อดูสวยงามครบทุกรายละเอียดไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอคะ อ๋อให้อารมณ์เสียค่ะ เราหวังรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอคะ
ตัดสินใจยังไงบ้างเพราะว่าคู่แข่งก็น่าจะแบบน่ากลัวอยู่
ใช่ครับจริงๆจริงๆปีก่อนที่ได้รางวัลมานี่ก็คือเหมือน
ยังไงบ้างคะประเภทการวิ่งค่ะ
เราคงจะเลือกวันถูกอ่ะ
อ้าว
คือ
ดวงเหรอ
ไปเวนั้นซะแล้ว
ไปดวงเลยเหรอ
ครับ
ก็คือทุกคนมันโหดมากๆอะครับโดยเฉพาะคนเกาหลีอะเขาแบบกล้ามเขาแบบสุดๆอะแล้วมันก็มีจัดหลายวันอะไรเงี้ยก็ยังนึกว่าโอ้โอ้วันนี้สงสัยจะเลือกวันถูก
มินิมาราธอน ครับผม ก็คือเสื้อแต่ละประเภทไม่เหมือนกันด้วย
เดี๋ยวนะเราดูเลิกมาแล้วเหรอว่าวันเดียววันเอง
อ๋อ
ไม่ได้ดูเลิกแต่ว่ามันมีจัดหลายเมืองหลายวันแล้วก็เออมันคงจะเป็นวันที่แบบผู้เข้าแข่งขันแบบเราสู้ได้พอดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
เนี่ยนะครับวิ่ง
ก็มีแบบต้องวิ่งทุกต้อง cardio ทุกเช้าต้อง weight 6 วัน 7
วันจะได้แบบนี้
แล้วก็ อาหารต้องคุมแบบ
ครับผมนะครับ
เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นตอนนั้นที่ไปคือไปฝึกไปเก็บตัวกับโค้ชเกาหลี2 เดือน ใช่แต่ว่าปีนี้ไปเก็บตัวแค่เดือนเดียวครับ
วิ่งแบบผ่านวิ่งไป
สุดๆค่าใช้จ่ายปาดเหงื่อปาดเหงื่อครับ
ว่ามัน
สาแก่ใจเรา
ก็สาแก่ใจกลับมาก็ฟาร์มเงินสุด เพราะว่าก็ใช้ไปเยอะอยู่
สมัครได้เมื่อไหร่ยังไงครับ
เป็นนัก
ได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ตลอด
ตรงนี้
รู้ไหมคะ
ตรงนี้ถ้าที่นี่
เออ AF จะมาแล้วเพิ่งรู้เหมือนกัน
AF จะ
แล้วถ้ามีกำลังฝาก
เขาก็จะจ้างผมไปทำอะไรงานไปไม่รู้ อยากไปนะ
เราทำจากทำส่วนไหนดีคะ
จะไปเป็นอะไรก็ได้อ่ะ
เป็น commentator
เอาคุณ
เอ้ย commentator ได้
คุณในฐานะแชมป์เป็นไงบ้าง ไม่สิ่งที่ทำให้คุณกำเนิดเกิดขึ้นมา
ตอนนี้มีภาพประกอบตอนที่ได้แชมป์
ขึ้น insert รอนะ
เออนัดคิวเอ5
โอ้ยมันนานมากเลยอ่ะ10 15หรือ17 ปีแล้ว
ก็คือถ้าสมมติว่า
ไม่แล้วคือผมไม่รู้ด้วยนะว่ามันจัด
ไม่สะดวก
อ่ะจนกระทั่งวันนั้นแบบดู IG ของพี่ที่เป็น PR ที่ดูวิชั่นแล้วก็แบบว่า เอ้า มาเหรอ
ไม่ใช่แค่ในประเทศด้วย
จ้างเลยสิจ้างทำอะไรก็ได้เอาไป
เราเรียกร้องเองเลยตอนนี้
เอออย่าซะหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
งานแสดงเราไม่รับ
งานแสดงเหรอครับรับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องยาวครับ มี
ครับผมเงื่อนไขของ
ไปรับ
virtual run ต้องวิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับเป็นซีรีส์วายของช่องวัน
สิว90
โชว์กล้ามโชว์ใจ
เฮ้ยมี
ไม่แต่คือเพราะเราแต่แบบเนี้ยมันน่าจะมีที่แบบ
มันก็ได้อยู่นะ
แบบเอ้ยพี่นัทอยากให้ไปเล่นเพราะมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่
speed เร็วก็ได้
ไม่ถึงกับ request แต่ว่าพออ่านบทเนี่ยก็จะเจอ
ก็ ได้เสื้อแบบนี้
ว่าแบบเออมันจะมีซีนแบบนี้อยู่ในนั้น
อ่า
ก็ได้อยู่
กับตั้งใจใส่ซีนนั้นไปหรือเปล่า
เพราะนาฬิกา
เขาน่าจะเห็นบทก่อนนะ แล้วเขาค่อยเลือกเรา เออ
ปกติว่าจะแบบเอ๊ะเราไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
แต่ได้อยู่
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้วิ่งถูกต้องค่ะนะ
ครับผม
90 กิโลแล้วก็
อ๋อใช่ถ้าช่วงเนี้ยไปจนสิ้น
นะครับ
เดือนตุลาจะยังรับไม่ได้ครับ อย่างอันนี้ที่ไปรับเชิญเนี่ยก็แจ้งเขาไว้เลยว่าเราบินเดือนกันยา
โอเค
เขาก็รีบเก็บถ่าย
ส่งผลได้เมื่อไหร่
ครับ
ส่งผลได้ตั้งแต่วันที่
7 พฤศจิกายน
จ้างได้
แต่หลังตุลาเนี่ย
จ้างได้แต่ว่าถามคิวว่าถ้าไม่ชนแข่งอะไรก็ไปแสดงได้
เราอยากรู้ว่าคนมาเรียนด้วยบางคนแบบว่าสาวมาจีบมาแอล
หนึ่งคนสมัครสองแบบได้ไหม
มี
มายังไงอ่ะ
ก็
ไม่ถ้า
ก็จะบอกแอด
เขาสะสมเหรียญ
ว่า
ก็คือแอดมินเหมือนเป็นคน
เพราะปกติเนี่ย
ด่านที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ไทยรัน
เวลาเขาประสานมาก็จะแบบบอกแอดมินบอกว่าเฮ้ย
วิ่งอยู่แล้ว
คนนี้ดูจะแบบเหมือนจะไม่ได้อยากจะมาเรียนอะ เออแอดมินเขาก็จะเหมือนแบบแอดมินก็จะเป็นเพื่อนสนิทเขาก็จะช่วยแบบ protect ได้
เพราะมีมาเยอะ
เยอะไหมไม่เยอะมากแต่ว่าก็ประมาณสองสามคนมีมาบ้าง
รางวัล สมัครแล้วได้อะไรครับ นะครับทั้งสองแบบ
มีแปลกๆมีครับ
ดูที่จอนะครับครับโลโก้นี้ไม่ได้
มีตั้งแต่มาเหมือนแบบอยากจะมาจีบกันมาขายประกันมาอะไร
โลโก้นี้ไม่ได้ drawing
ขายประกันด้วย
มี
นะครับโลโก้เนี่ยทำให้ซุปตาเหล่าศิลมาจากเชียงรายเลยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิต
มี คนที่หลุด QC ไหมคะหลุดจากแบบเพื่อนเราสแกนมาแต่ว่าเรามาเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างมีคนหนึ่งก็หลุดมาก่อน
ภักดิ์เนี่ยเป็นคนสเก็ตแบบให้นะครับ
เออ
แล้วก็แบบตอนแรกก็
โอ้โห
train ปกติแต่ว่าไปประมาณ
เออ
คนที่แบบว่าสะสม
เริ่มจะไม่ปกติ
ไม่ปกติคือ
เสื้อวิ่งเนี่ยโอ้ต้องมีทั้ง 3 แบบครบเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ drawing อันนี้คือ drawing มาแล้วมาทำภาพมาพิมพ์เสื้อ
ก็คือดูจะถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาบอกแอดมินครับแอดมินเขาก็จะรู้ว่า พอคนเนี้ยหมดคอร์สใช่ไหม
แล้วก็จริงดีไซน์สวยด้วยนะแบบว่าแถบสีหรืออะไร
หมดคอร์สแบบครบ train ครบปุ๊บ
เข้
อย่างเงี้ย
ก็อาจแอดมินก็จะมีวิธี
ากับตอนนี้
ครับผมนะครับถ้าเป็น virtual เนี่ยเขาจะมีเป็นลายเหมือนแบบกาแล็ก
ในการเหมือนแบบเออคอร์สเต็มแล้วหรืออะไร เพราะเราก็รู้สึก
ลายดาว
ซี่
ไม่ค่อยสบายใจไง
นะเป็นลายดาว
พวกเราบรรดานักแสดงเราถือว่าเราเป็นดวงดาว
อ่า
ก็
พี่มาร์คครับเชิญนางแบบศิลปะครับ
ก็คือเหมือนแบบปกติอะถ้าคนออกกำลังกายอะคงจะรู้ว่า มันควรจะเป็นเทรนเนอร์อะที่จับ
อ่าไม่ใช่ว่าเขามาจับเราเนาะ
ผมว่า เดี๋ยวเขาต้องเติมแบบเดี๋ยวเขาต้องเติมแบบ
ใช่ คือจริงๆมันควรจะเป็นเทรนเนอร์ที่แบบเออ
โอเค
feel ตรงนี้ไหมครับรู้สึกตรงนี้ไหมครับอะไรเงี้ยมาแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนแบบว่า
อันนี้เป็นแบบ ระยะทางนะครับ virtual เสื้อแบบนี้นะครับ
คุณฝั่งมาจับเรา
อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนที่ออกแบบนะครับ
เดี๋ยวมาเช็คเหรอเช็คก่อน
ครับผม
เพราะว่าเราก็งงว่าตกลงใครสอนใครอยู่
นะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นแบบวิ่ง
ฟันรัน
อยากเตือนยังไงบ้างคะเตือนคนที่แบบมาเรียนก็คือมาเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ fun run 3 กิโลอาจารย์ก็เป็นคนออกแบบให้
ครับ
ต่อไป
อ๋อ
ก็คือสมัครปุ๊บได้เสื้อแน่
ก็ทุกคนสมัครแล้วได้เสื้อหมดเลย
ก็อยากให้มาเรียนจริง
คุณจะมีเสื้อ
นะครับ
ๆเพราะว่าคือจริงๆแล้วเบสอะเป็นคนที่เวลา
ใส่หนึ่งตัวแน่
ต่อไปครับ
มีคนมาตั้งใจอยาก
เหรียญ
เราตั้งใจสอนมากไง
สวยไหมครับ
ๆเฮ้ยเหรียญสวย
สวย
คืออยากให้เขาเห็นผล
มากอ่ะ
ครับดีไซน์มาเพื่อให้เข้ากับบรรดานักแสดงทุกคนที่เป็นดวงดาวเปรียบเสมือนดวงดาว
อะไรเงี้ยเราก็อยากให้ แบบเขาตั้งใจตามที่ เป้าประสงค์อ่ะเออแล้วก็ชั่วโมงเรามีจำกัด
โว้ ตามหมาย
คอร์สหนึ่งมารับ20คน คือก็อยากให้เหมือนแบบโหเข้ามาแล้วก็ฟิตให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
แขวนไปเลยฮะแขวน นะฮะเหรียญนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีความพิเศษเนื่องจากว่า
คำว่า
ก็
ดาวตัวนี้กับคำว่าซุปตารันเนี่ยนะครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น ก็คือแต่ว่าตอนเนี้ย
มีความหมายนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตต่อไปเลยนะครับ
มันกำลังจะไปแข่งไงครับที่เกาหลีก็
ต่อไปตัวโล่
หยุดก่อนก็แจ้งนักเรียนว่าคอร์สถัดไปอาจจะต้องรอกลับจากเกาหลีก่อนนะ
เห็นโล่ไหมครับ ข้างในเนี่ยคือคริสตัลจริงๆจาก Swarovski นะครับ
แต่ว่ามีครูผู้ช่วยครับ
ของจริงนะครับ
ก็คนที่เขาจะต่อคอร์สเขาก็จะเรียนกับครูผู้ช่วยไปก่อน
ไม่มีอิงนิยายนะครับและคริสตัลเนี่ยมูลค่ามากกว่า 10,000 บาทนะครับ
จัง
ๆ